สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ ส.สำราญดี channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะ <coughs> นะครับ วิธีการตัดใบข้าวนะครับ บางคนตัดได้นะครับ แต่ตัดไม่เป็น ตัดได้แต่ตัดไม่เป็น คือหมายความว่ายังไง ตัดได้ก็คือใครที่สตาร์ทเครื่องตัดหญ้าได้อะ ก็ถือว่าตัดได้นะ แต่ว่าตัดไม่เป็นก็คือนี่ครับ เห็นไหมครับ เราตัวนี้นะเป็นนาผมเองนะครับ ที่ว่าตัดไม่เป็นก็คือหนึ่งนี่ครับ หญ้าจะสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นแบบเนี้ยแล้วเรามาตัด ตัดได้นะครับ แต่หญ้ายังไม่แก่นะครับ ดอกหญ้ายังไม่แก่นะครับ มันจะงอกขึ้นมาอีกนี่ เหมือนอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ผมมีธุระนะครับ ต้องรีบไปทำงาน ผมก็ต้องรีบตัดนะครับ เพราะว่าสองนานั้นนะมันแก่นะครับ แล้วนานี้ก็กำลังแก่บ้าง ยังไม่แก่บ้างนะครับ นี่พอเราตัดปุ๊บ พอหญ้ามันยังไม่แก่ มันก็ออกดอกมาเหมือนเดิมครับ เห็นไหมทุกคนนะครับ ตัด 10 ครั้งมันก็ออกดอกมา 10 ครั้งนี่แหละครับ ทำให้ต้นข้าวเราก็แคระแกร็นนะครับ มันไม่ได้ส่งผลดีกับต้นข้าวเรานะ ตัดบ่อยนะครับ หลักการตัดนะ ที่ตัดกันก็คือประมาณ 2-3 ครั้ง ไม่เกินนั้นนะครับ ที่ตัดกัน ตัดเสร็จก็หว่านปุ๋ย แล้วก็เวลาตัดนะครับ เน้นนะครับ ถ้าให้ดีนะ ต้องมีน้ำนะครับ ต้องมีน้ำแล้วก็ตัดเสมอน้ำไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำก็เสี่ยงหน่อย เสี่ยงต่อหญ้าขึ้นนะครับ ถ้าหญ้าเยอะนะครับ ต้นข้าวอาจจะแพ้หญ้า ทำให้หญ้าคลุมนี่ อย่างนี้ก็เห็นไหม ตรงแดงๆ นั่นก็กำลังเริ่มแก่แล้วครับ ต้นหญ้า แต่ว่าไอ้ต้นดอกอีกดอกหนึ่งเห็นไหมครับ มันยังไม่แก่เต็มที่สักเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ยังไม่พอตัดนะ ก็เก็บไว้ให้มันแก่ทั้งหมดนะครับ มันจะได้ตัดได้แล้วก็ไม่งอกนะครับ เดี๋ยวมาดูนาที่ผมตัดนะครับ คือมันแก่ได้ที่นะครับ พอตัดปุ๊บ มันจะไม่งอกเลยนะครับ เรียกว่าหญ้ามันจะไม่ขึ้นมาอีกเลย หญ้าดอก พวกเรียกว่าหญ้าดอกสโน หญ้าอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ นานี้นะ มันแก่ครับ ถ้าเห็นมันล้มก็ไว้ก่อนนะ ถ้ามันยังไม่แก่ แต่ถ้ามันล้มมากก็ไปเอาเคียวไปเกี่ยวหรือไปตัดไว้สักนิดหนึ่งก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ เห็นไหม นั่นที่ผมไว้ ที่ผมไม่ได้ตัดนะครับ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงนั้นนะครับ คือผมไม่ได้ตัดเพราะว่ามันวะ มันบางนะครับ ผมก็ไม่ได้ตัดไว้ มันเน่าเปื่อยไปเองนะครับ เห็นไหม สังเกตดูมันจะเป็น ต้นมันจะเป็นแบบนั้น แล้วก็คือตัดปุ๊บมันก็ไม่ขึ้นอีกเลยนะครับ ถ้ามันแก่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่แก่ ตัดยังไงก็ขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็หลักการตัดก็คือ อายุข้าว 1 ถึง 2 เดือน ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ ตัดได้นะครับ ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับ ที่เขาตัดกันนะครับ หรือว่ามีน้ำนะครับ มีน้ำก็เริ่มตัดกัน ที่จริงอ่ะ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ปกติแถวบ้านนะ พอมีน้ำปุ๊บนะครับ ในช่วงเดือน 7 เดือน 8 เขาก็ตัดกันนะครับ เขาพอมีน้ำอย่างเงี้ย เขาก็ตัดนะครับ รู้ว่าข้าวอายุ 3 เดือนก็จริง แต่ว่าอยู่ในช่วงเดือน 2 เดือนสุดท้ายที่จะตั้งท้อง เขาก็ตัดเหมือนกันนะครับ แต่เวลาเขาตัดเขาก็จะตัดสูงมาหน่อยนะครับ จากตัดที่การตัดก็คือ บางคนนะครับ นี่การตัดนะครับ บางคนก็ตัดต่ำนะครับ ทำให้มันไปโดนลำปล้องลำอะไรนะครับ ถ้าอายุข้าวแก่แล้วนะครับ ทำให้ข้าวตัวนั้น ต้นข้าวต้นนั้นตายนะครับ ตายได้แล้วก็มันไม่ออกรวงนะครับ ถ้าข้าวแก่แล้วคือใกล้อายุที่จะออกรวงนะครับ ก็คือเราตัดให้มันสูงสักนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็กระตุ้นปุ๋ยนะครับ ก็หว่านปุ๋ยนะครับ ตามสูตร แล้วแต่จะชอบนะครับ ส่วนมากก็แถวบ้านก็ 15 15 นะครับ แต่ว่าแปลงนี้ของผมนะ ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยออร์แกนิกนะครับ นวัตกรรมใหม่ของบริษัทเวสไลฟ์พาวเวอร์เน็ตเวิร์กนะครับ ผมใช้มา 15 เออ 15 ขอโทษทีครับ ผมใช้มา 5 ปีแล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่ 5 นะครับ ก็หว่านครั้งเดียวรอเกี่ยวได้เลยนะครับ ก็ผลผลิตออกมาก็โอเคนะครับ ถือว่าไม่สวยมากแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ 10 ไร่ตรงนี้ก็ 200 กระสอบนะครับ 200 กระสอบปุ๋ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ ถ้าอยากให้สวยมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมปุ๋ยเคมีหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมทำนาลดต้นทุนนะครับ แล้วก็เราเน้นอินทรีย์เพราะว่าเรากินเองนะครับ นี่ ก็ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนตัดข้าวนะครับ มือใหม่ที่ตัดข้าวนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ เวลาตัดที่สาเหตุที่ตัดก็คือหญ้ามันเยอะนะครับ หญ้ามันเยอะ หญ้ามันเยอะเราก็ดูไม่งามตา หรือใบข้าวที่มันตายจากตัด เรียกว่าผลิใบใหม่นะครับ ใบอย่างเงี้ย เนี่ยที่ผมยังไม่ตัดนะครับ ใบมันจะออกเหลืองออกไม่ค่อยสวย ดูไม่งามตานะครับ แล้วก็มีหญ้าเยอะนะครับ เหมือนนาเมื่อกี้เนี่ยครับ อย่างเงี้ย หญ้ามันเยอะนะครับ มันคลุมข้าว แล้วก็ทำให้ข้าว พาต้นข้าวล้มนะครับ ตัวนี้เห็นไหม มันก็ยังไม่พอตัดนะ แต่ว่ามันพาข้าวล้มละ ก็ยังจะรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ค่อยมาตัดนะครับ ให้ข้าวมันสุกหน่อย เดี๋ยวจะให้แม่บ้านมาตัดเอง เอาเองนะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ให้เขาตัดเอาเองนะครับ ส่วนผมก็จะมีธุระนะครับ ต้องไปทำงานต่อนะครับ นี่ครับ เราก็ตัดนะครับ หนึ่งก็คือหญ้าเยอะนะครับ เราก็ตัดมันก็จะเป็นเหมือนแปลงที่แล้วนะครับ ที่ผมให้ดูก็คือมันก็จะสวยขึ้นมานะครับ พอเราหว่านปุ๋ยมันก็พอดูงามตานะครับ สำหรับการตัดข้าวนะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็คือหนึ่ง ตัวนี้ก็ตายละ เห็นไหม เริ่มแก่ละ ถ้าแก่อย่างเงี้ยตัดได้เลยนะ ข้าวจะงอกขึ้นมา หญ้าจะไม่ขึ้นนะครับ ส่วนน้อยนะที่จะขึ้น เท่าที่ประสบการณ์ผมตัดมานะ แล้วหญ้าหวายเห็นไหมครับ หญ้าหวายก็ไม่ขึ้นนะ มันก็จะอยู่ข้างล่าง มันก็อยู่แคะแกน มันก็มีอยู่ครับ หญ้ามีอยู่ แต่ว่ามันก็ถือว่าออกไปอีก 50% นะครับ แล้วก็เราตัดนะครับ เราตัดใช้ใบกระจายนะครับ ใบกระจายเขาเรียกว่าใบ ใบตัดข้าวนะครับ ไปซื้อตามท้องตลาดนะครับ ความยาวประมาณ 45-50 เซนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใบละ 200 หรือเปล่า ทุกวันนี้นะครับ ตัวใบยาวๆ เลยครับ ใบยาวที่สุดเลยนะครับ ของผมใช้เป็นเลือกเป็นใบแข็งนะครับ ใบยาวตัวแข็งนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ใบบางก็มี ใบแข็งก็มีนะครับ ก็เราก็ตัดนะครับ ตัดคือตัดให้มันกระจายนะครับ อย่าตัดให้มันกองนะครับ ถ้ากองปุ๊บ ถ้าไม่มีแดดนะครับ ใบข้าวมันจะเรียกว่าเหี่ยวช้านะครับ ทำให้ต้นข้าวแทงหน่อขึ้นมาใหม่ไม่ได้นะครับ ก็ตรงนั้นก็จะตาย มีสิทธิ์ตายได้นะครับ แต่ถ้าว่าเรากระจายตัด การตัดกระจายตัดแบบไหน ตัดหนึ่งก็คือ ถ้าให้ดีก็เดินวนวนเลยครับ วนตามเข็มนาฬิกา หรือว่าทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ เดินวนซ้ายวนซ้าย แล้วก็จบที่ตรงกลางนะครับ จะไม่มีเรียกว่าใบกองกันนะครับ สำหรับการตัดนะครับ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังตัดไม่เป็นนะครับ สำหรับคนที่ตัดเป็นแล้วก็แล้วแต่ความชอบครับ จะเดินสวนเดินแล้วแต่สะดวกเลย ถ้าคนตัดเป็นแล้วนะครับ แต่มือใหม่นะครับ ก็จะตัดประมาณนั้นนะครับ สำหรับผม ผมจะวนตามเข็มนาฬิกานะครับ ผมจะวนซ้าย เขาเรียกอะไรวะ วนขวา วนขวานะ ผมจะตัดข้างคะนาขึ้นนะครับ มันก็จะเสยคะนา ทำความสะอาดข้างคะนาไปด้วยนะครับ ทำให้สวยงามรอบแรกนะครับ พอรอบสองผมก็จะตัดไล่นะครับ จากซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้ายนะครับ ก็ตามถนัดตามที่ชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีคลิปเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็ท่านใดสงสัยนะครับ สงสัยอะไรก็ทักแชทเข้ามาสอบถามผมได้นะ ผมก็ยังไม่เก่งหรอกครับ แต่ว่าก็พอรู้ประสบการณ์ ก็ทำนามาหลายปีนะครับ อยู่ที่อุบลเนี่ย 7 ปีแล้วครับที่มาทำนานะครับ 7 ปีนะครับ 7 ปีที่ผมทำนะครับ ที่สุรินทร์ก็ทำอยู่ แต่ที่ทำจริงๆ จังก็อยู่นี่แหละครับ เพราะว่าเป็นนาตัวเองละ เรียกว่าพ่อตาแม่ยายเขาให้นะครับ เราทำนา เราก็มาดูทุกปี มาทำทุกปีนะครับ แล้วเนื่องด้วยจะไม่ค่อยมีเวลา เราก็หาเรียกว่าสิ่งดีๆ สิ่งที่มันง่ายต่อการดำรงชีวิตของเรานะครับ เราก็มีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็ผมใช้มา 5 ปีนะครับ ก็ดูเรียกว่าปุ๋ยเขาอะผลิตมาเป็นปีที่ 6 แล้ว แต่ผมก็ไปดูเขานะ ว่ามันใช้จริงดีจริงไหม เพราะว่าปกตินะ เขาก็ใช้กันสองรอบนะ ปุ๋ยตัวนี้ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอะไร เขาก็หว่านกันสองสามรอบนะครับ แต่ว่าตัวนี้หว่านครั้งเดียวนะครับ ก็ผลผลิตก็โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ สำราญดี channel นะครับ แล้วก็เพจ ส.สำราญดีนะครับ พวกเรานะครับ ครอบครัว ส.สำราญดีนะครับ ก็มีกิจกรรมอะไรนะครับ ก็จะลงนะครับ เป็นกิจกรรมของพวกเรา เป็นธุรกิจของพวกเรานะครับ ในเขาเรียกว่าตระกูลของเรานะครับ ก็มีพวกเรานะครับ ช่วยกันอุดหนุนแล้วกันนะครับ มีทั้งห้องเช่า มีอะไรก็นะครับ ฝากทักทายอุดหนุนกันได้นะครับ ตัวนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ